ถ้าเราควบคุมอะไรที่มันอยู่ในตัวของเราได้ เช่น อารมณ์ ความรู้สึก ความนึกคิด เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา ถ้าเราควบคุมมันได้ แล้วทำไมเราจะควบคุมสิ่งที่เราต้องการให้มันมาหาเราไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราควบคุมร่างกาย เซลล์ หน้าตาผิวพรรณ ไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าโลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณเจอ มันจะสะท้อนเลยว่าคุณกำลังคิดอะไร คุณเป็นคนแบบไหน คุณจะอยู่ในคนแบบนั้น
We don't talk anymore. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you.
Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ